เขาบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้น่าจะจบแล้วนะครับแต่ก็ยังมี
ครับ
เท่าที่ถามถามดูก็บอกว่ามีประเด็นปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
ครับ
บ้างนะครับก็ทำให้เลื่อนขึ้นมาแต่ว่าก็ยังคงมั่นใจว่า
อืม
โผนี้ไม่น่าจะเปลี่ยน
อืม
แล้วก็น่าจะถวายนะครับทูลเกล้านะครับ
ครับ
ได้ภายในสัปดาห์นี้นะฮะเพราะว่าเรื่องใหญ่เลยก็คือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
อืม อา
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นงบกลาง
ครับ
แสนสองหมื่นกว่าล้านนะครับที่จะต้องใช้จ่ายให้ได้นะครับภายใน
ครับ อืม
สิ้นเดือนกันยายนนี้โดยมุ่งไปที่การแจกจ่ายให้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับถ้าดูก็เหมือนไม่ได้เปลี่ยนมากนะ
นะครับ ครับผม
คือ
ก็สลับที่อะไรกันเล็กน้อย
รัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีช่วยคลังก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ทีมเศรษฐกิจเหมือนเดิม
อืม
นะครับแต่ว่า ถ้าในแง่ทีมเศรษฐกิจก็จะมีการเปลี่ยนนะโดยคุณภูมิธรรมจากที่ อยู่พาณิชย์ซึ่งเดิมผมก็ถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับสำหรับพี่อ้วนเนี่ย
ครับ
นะเขาชอบแซวกันพี่ลูกอ้วนนะครับตอนนี้จะไปเป็นบิ๊กอ้วนแล้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเราเห็นชื่อใหม่
ครับ อา อืม
ของคุณพิชัย
ครับ
นะครับนริตพันธ์เนี่ยจะมาอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับก็ดูฝีมือแกเองก็เป็นหนึ่งในมือเศรษฐกิจวิพากษ์วิจารณ์นี่ตอนคอสอชอนี่แกโดนฟ้องไป
อืม อืม ครับ <chuckles>
โดนโดนเยอะเลยนะ
เออ
นะครับก็ ก็เป็นคนแรกๆที่พูดถึงทฤษฎีตบก้มนะครับหรือต้มกบเนี่ยนะฮะในบ้านเราก็ลองดูฝีมือการเดิมแกเคยเป็นรัฐมนตรีพลังงานนะครับ
อา ครับ อืม ครับ
แล้วก็คร่ำหวอดอยู่ใน ภาค เอกชนด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
ทำธุรกิจหลายอย่าง
อืม แล้วดูในส่วนของภูมิใจไทย อันนี้นิ่งมากนะ
นิ่งเลยฮะไม่ไม่มีไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับในกรณีของ
ไม่มีปรับเลย เออ
กลุ่มคุณธรรมนัสเนี่ยอันนี้อันนี้น่าสนใจนะครับว่าชื่อนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยกลายเป็นคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการเกษตรนะฮะจากพรรคกล้าธรรม
อา อืม อา ครับ อืม
นะครับคุณอัคราพรหมเผ่าซึ่งเป็นน้องชายของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วย
อา ครับ
มามาอยู่พรรคเพื่อไทยนะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็คุณอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์อันนี้ก็มาจากพรรคกล้าธรรมเช่นเดียวกันอันนี้เขาบอกว่าที่มันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีกรณีเรื่องของการที่มันจะผิด
ครับ อืม ครับ
นะครับหลักเกณฑ์บางอย่างก็คืออ่าการไม่ได้รับการเสนอชื่อ
อืม อืม
หรือผมคิดว่าคุณธรรมนัสอะไรยังไม่เท่ายังไม่เข้ากล้าธรรม
อืม
ยังยังยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ให้ท่านอื่นขึ้นมาก่อน
ครับ อืม
แล้วก็เป็นการชี้ขาดให้เห็นชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยนั้นแยกขาดออกจากพลังประชารัฐ
อา
โดยชัดเจนคือประเภทครึ่งๆไม่เอา
กลาง ๆไม่เอาแล้ว
ครึ่งๆกลางๆไม่เอาหรือจะเข้าไปอยู่ในดราม่าใครขับใครอะไรก็ไม่เอา
อืม ครับ
นะครับก็เอาบุคคลอื่นขึ้นมาเลยสามคน
อืม
นะครับจากพรรคกล้าธรรมจาก
ครับ
โควต้าเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมานั่งซะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับในกรณีของตัว พรรคกรณีของการย้ายเข้าพรรคใหม่อะไรต่างๆของคุณธรรมนัส
อืม
นะฮะหรือหลายคนอาจจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวคุณธรรมนัสเอง
ครับ
อะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ามันชัดเจนตรงที่ว่านี่คือ
อืม
กระทรวงของกลุ่มคุณธรรมนัส
อา
เออ นะส่วนรวมไทยสร้างชาติมีเปลี่ยนหนึ่งนะครับก็คือ
แล้วก็เพิ่มหนึ่ง
เพิ่มหนึ่งนะฮะก็คือรัฐมนตรี
อืม
อุตสาหกรรมเดิมนะครับคุณพิมพัทราที่แรกมีข่าวว่าคุณเอกนัฏจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ครับ อ่า
คุณพิมพัทราจากว่าการจะมาเป็นช่วย
อ่า
นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยต้องมีการเติมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ครับ
รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเข้ามา
บิ๊กเล็กเนี่ยจริงๆแล้วมีชื่อตั้งแต่รอบที่แล้ว
รอบแรกแล้วใช่ครับ
แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้ตอนนั้นอืม
นะฮะรอบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเห็นล่าสุดรอบนี้ก็คุยกันว่าจะเป็นโควต้าของใคร
คือถ้ามาขนาดนี้เนี่ยอาจารย์ดูพลเอกณัฐพลมาแล้วถ้าเป็นคุณภูมิธรรมไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจริงเนี่ย
อ่า อ่า
สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะเขาบอกให้รอดูโผทหารได้เลย
อ๋อรอดูโผทหารได้เลยแต่เห็นเขาบอกคุณสุทินทำอยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยน
อ่า ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เขาส่งคุณณัฐพลมาเพื่อการนี้เลยหรือเปล่า
เออ
นะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวจะได้เห็นกัน ส่วนประชาธิปัตย์สองเก้าอี้นี่
นะ นะฮะคุณเฉลิมชัยนะครับศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็มาแทน
อ่า
บิ๊กป๊อต
อ่า
นะครับและคุณเดชอิศนะครับขาวทองก็เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะฮะแปลกดีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขชอบให้ประชาธิปัตย์เป็นรอบคุณอนุทินก็ให้
ครับ <laughs>
คุณที่อยู่ระยองอ่ะขออภัยนะลืมชื่อคุณสาธิตเป็น
คุณสาธิต อืม
นะทำงานได้ดีนะขอโทษ
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยวดูฝีมือคุณเดชอิศนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องสาธารณสุขต่างๆนะครับ
อ่าส่วน
ทำงานร่วมกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ารู้จักคุณเดชอิศกันค่อนข้างดีเหมือนกัน
ครับ น่าจะไปได้ดีแหละอาจารย์
น่าจะไปได้ดีนะครับ
นะ ส่วนชาติไทยพัฒนากับประชาชาติเหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนเดิม นะ ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะตรงนี้นะครับ
อืม
ก็หลายคนอาจจะมีทั้งสองแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือบอกว่าก็อย่างนี้แหละมันก็นิ่งนิ่งแล้วล่ะ
อืม
นะครับก็เป็นไปตามโควต้านะครับต่างๆมีการเขย่านะครับเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะฮะก็จะมีคุณธีรรัตน์เข้ามาใหม่นะครับอาจารย์ชูศักดิ์เข้ามาใหม่คุณสรวงศ์
ครับ อ่า ครับ
เข้ามาใหม่นะครับเท่าที่สังเกตก็มีทั้งคนที่ทำเรื่องกฎหมายแล้วก็อีกสองท่านเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม ครับ
นะครับของพรรคอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องอยากจะให้มีการเปลี่ยนลุค
อืม
นะครับเล็กน้อยนะฮะแต่ก็แต่ถ้าเราดูจากทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยถ้าเราดูยี่ห้อคุณทักษิณในยุค
ครับ ครับ นะ
ไทยรักไทยเนี่ยแปลว่ายังต้องการให้งานเนี่ยเดินไปในทิศทางนี้อยู่
อ่า
โอ้
มีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์คุณเนื้อแหนถ้าถ้าผมอ่านผิดนะขออภัย บอกว่าโปรดเกล้าครม.แล้วเร่งเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทด่วน
อ่า
กับอีกหนึ่งท่านคุณล้วนนะฮะ ทีมเศรษฐกิจทีมเดิมก็ดีอยู่แล้วค่ะอาจารย์เนี่ย
ครับผม
ดีใช่ไหม
นะก็ก็คือด้านการคลังอ่ะแต่จริงๆผมคิดว่าน้ำหนักก็อยู่ที่พาณิชย์ด้วยเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าต่างๆใช่ไหมครับการรับมือกับพวกสินค้าจากประเทศจีน
อืม อืม ครับ
นะครับการขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงทางการค้าต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยู่ในมือของกระทรวงพาณิชย์อยู่ก็ต้องดูว่าคุณพิชัยมาแล้วจะปรับ
อืม ครับ อืม
นะฮะโทษนะครับขันน็อตการทำงานได้
อืม
ยังไงบ้าง
ครับ แต่ว่าช่วงที่คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ถือว่างานทำของกระทรวงพาณิชย์เดินไปได้ได้สวยมาก
เดินไปได้ดีฮะเดินไปได้ดี
แล้วก็เรื่องของเอ่อการไปต่างประเทศ
ครับผม
เรื่องการดีลงานก็ถือว่าได้รับการตอบรับค่อนข้าง
นะ
เยอะพอสมควร
ครับผม
อ่าอ่ะ
อ่า
หลายคนก็บอกแหมมาขนาดนี้กองเชียร์ฟ้าแดงจะเป็นยังไงไหมอาจารย์
โอ้โหผมว่าไม่มีอะไรแล้วมั้ง
<laughs>
นะ
เออ
บ่นๆก็ผมว่าก็สนุกดีนะทุกฝ่ายก็ ออกมาอธิบาย
ครับ
นะฮะ <coughs> ชุดวิธีคิด
อืม
ต่างๆอะนะครับคือหลายคนก็บอกว่า in the end ในคนที่รับไม่ได้คือคนที่ไม่ได้อยู่ทั้งในพรรคแดงและพรรคฟ้านั่นแหละ
เออ ครับเออใช่ <laughs> ใช่
คนพรรคแดงพรรคฟ้าก็อาจจะเฉยๆ
เออ
ไม่ได้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ครับ
<coughs> ครับแต่ว่าต้องฟังแต่สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่า เรื่องการจับมือกันทางการเมืองเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ในระบบรัฐสภา
อืม ครับ
เสียงใช่ไหมครับอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวรัฐบาลมีเสถียรภาพมันคือการเมืองของมัน
อืม อืม อืม
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ลืม
ครับ
<coughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ
อืม
บ้านเมืองใช่ไหมฮะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มจากการบอยคอตตั้งแต่
อืม
นายกมาตราเจ็ดจนมาถึงปีห้าสามเนี่ย
อืม ครับ
<coughs> ผมคิดว่าเราสามารถที่จะไปปรับให้ตัวระบบยุติธรรมเนี่ย
อืม
มันฟังก์ชันได้อย่างมีประสิทธิภาพและใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบ
อ่า
ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เราอย่าลืม
ครับ
เพราะเราแค่รู้สึกว่าด่ากันมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จบ
อา
นะฮะรู้สึกใครขายวิญญาณให้คนนั้นไอ้ใครเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อา <chuckles> อา ครับ
ก็ได้ด่าได้นะครับแต่สิ่งที่มันจำเป็นจริงๆก็คือว่าอย่าไปลืมว่ากระบวนการเหล่านั้นเนี่ยยังต้องเดินหน้าต่อ
อืม
นะครับพี่เต้นเองก็ยังขยับนะครับเรื่องกรณีการแก้กฎหมาย
ครับ
นะครับ วีรชนต่างๆนะครับผู้เสียหายเองนะฮะก็ควรจะรับสิทธิเสรีภาพนะครับในในการได้รับความยุติธรรม
ครับ
หลายคนมองว่าจริงๆมันอาจจะง่ายขึ้นด้วย
อืม ครับ
เพราะถ้าหลายท่านที่เกี่ยวข้องอยู่ณวันนั้นยังคงอยู่ในพรรคณวันนี้
ครับ เออ
ก็คงจะทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าแต่วันนี้หลายท่านไปหมดแล้ว
อืม อืม
ก็อาจจะมีโอกาสมากไหมที่จะมีการเปิดช่องทาง
ครับ
คือมันเป็นเรื่องที่ตลกมากว่ามีคนตายกลางเมืองเก้าสิบเก้าคนแต่หาคนรับผิดชอบไม่ได้
เออ ไม่ได้
เออแปลกมาก
นะ
นะฮะมันต้องกลับไปผมคิดว่าประชาชนที่ไม่ happy กับแดงไม่ happy กับฟ้าและส้มที่ไม่ happy อะไรกับใครเลยเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ผมว่าไปเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมดีกว่า
อืม
นะครับให้มันทำงานแล้วก็ ให้เราไปถึงเขาเรียกว่าต้นตอของตัวปัญหาแล้วก็ให้คนที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ไม่ได้บอกว่าต้องโดนลงโทษนะแต่หมายถึงว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบและประชาชนต้องมีสิทธิ์
อืม เออ
ที่จะเรียกร้องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องของตัวเองได้
ครับ มีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์มาคุณเลิฟบอกว่าอยากเห็นคุณจักรภพเป็นแกมาเป็นโฆษกรัฐบาล
นะฮะมีโอกาสสูงมากพูดได้แค่นี้แล้วกัน
ปีมีโอกาสไหม เออนะอาจารย์
มีโอกาสสูงอยู่
นี่อาจารย์แย้มมาแล้วนะเดี๋ยวรอดูรอดู
นะ ผมผมผมดูจากการที่แกหมูนี้เดินสาย
เออ
เต็มที่เนี่ย
เออ
ผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากคือถ้าไม่ใช้คนอย่างพี่เอกแล้วจะใช้ใคร
อืม เออ
ผมคิดว่าเหมาะสมมากแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งต้องการ
อืม
คนที่รอบรู้อะจัดเจน
อืม
นะครับแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะสื่อสารกับประชาชน
อืม
ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ผมต้องยกนิ้วให้พี่เอกคนหนึ่งนะก็คิดว่าผมคิดว่าคงไม่หลุดโผหรอก
อืมจะไม่มี
ก็มีความเป็นไปได้สูง
จะไม่มีปัญหาโดนร้องโดนร้องใช่ไหมช่วงนี้นักร้องทำงานเยอะ
เข้าใจว่าเขาโดนคดีอะไรแกหมดละเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
นะฮะเท่าที่ไปเช็คเช็คถามถามมาก็คือ ไม่มีอะไรละ
ครับ
นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งตัวนี้ได้เพราะมันก็เป็นตำแหน่งในข้าราชการทางการเมืองด้วยนะครับ
อืม ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวรอดูเพราะว่าหลายคนก็อยากเห็นหน้าค่าตา
โอ้โหสนุกเลยนะถ้าเจอพี่เอกเนี่ยผมว่าโอ้โห
ครม.
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบธรรมดาแน่
<laughs> มารอบนี้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่า คือถ้าดูเรื่องของครม.แล้วก็การแก้ปัญหาถ้า โปรดเกล้าเสร็จ แถลงนโยบายเห็นบอกว่าเรื่องแรกที่จะต้องเร่งทำคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกับช่วยน้ำท่วมอาจารย์
ครับ ครับผมต้องทำเลยเพราะว่าเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
เออ
เพราะว่ากันยาเนี่ยฝนมาต่ออีกทีนี้จากเหนือนี่จะไปอีสานแล้ว
อืม อ่า
จะมาตะวันออกแล้วมาเข้ากรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร่วมมือกันทำงานหนักและที่สำคัญก็คือเรื่องของข้อจำกัด
อ่า อืม ครับ
ของตัวเม็ดเงินตัวนี้เพราะว่ารัฐบาลณตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ
อืม
ไม่สามารถที่จะผลักให้เงินมันไปผูกพันต่อได้
อ่าใช่ <coughs>
สิ่งที่ทำได้ก็คือโยนกลับไปให้ถ้าสมมติทำไม่ทันมันต้องกลับส่งเข้าหลวง
ครับ อืม
แล้วก็ไปตั้งกันใหม่
อืม
ไปทำกันใหม่ไปดึงออกมาอีกทีมันก็จะทำให้โครงการมันล่าช้า
อืม
ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ต่อสภาวะเศรษฐกิจและจังหวะมันดีด้วยผลกระทบจากน้ำท่วมก็ เบาบางลงนะครับนอกเหนือจากความเสียหายที่
ครับ อืม
ต้องได้รับการเยียวยาเนี่ยตัวเงิน Digital Wallet ตรงนี้สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะ
ครับ อืม
เข้าไปกระตุ้นละช่วยให้เขาสามารถฟื้นฟูนะครับหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยได้
อืมจริงๆหลายคนก็อยากให้ครม.ดำเนินการแล้วเสร็จตามกระบวนการนะเพราะว่าทุกอย่างเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรมันจะได้เดินหน้าไปต่อได้เพราะว่าถ้า
นะฮะ ครับผม
ถ้ายังมามัวร้องกันอยู่แบบนี้ผมว่าโอ้โหอาจารย์
โอ้ มันน่าเบื่อ มันมันทำให้เสียสมาธิ
อืม
ในการทำงานและถามว่าโอ้โหมันเรื่องใหญ่มากเลยเหรอมันนำไปสู่ความเสียหาย
อืม
มหาศาลเลยเหรอคือมันบางทีมันจะต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยไง
อืม ครับ
ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องแค่กระบวนการบางทีกระบวนการเนี่ย
อืม
มันก็มีความเทาๆอยู่อะบางเรื่องกฎหมายมันไม่ได้เขียนไว้อะ
อืม เออ
หรือเขียนไว้แต่ก็ไม่ชัดเจน
ครับ
มันก็ควรจะมองข้ามกันไปบ้างแต่มันต้องไปดูบางทีก็ต้องไปดูในแง่ของความเสียหาย
อืม อืม
นะฮะว่าทำหรือเปล่าอย่างอย่างถามผมกรณีคุณพิชิตคุณพิชิตทำอะไรเสียหายป่ะไม่มี
เออ
แต่ต้องโดนโดนไปถึงนายกเลยเนี่ยคือมัน
โดน
มันแปลกๆมันแปลกๆนิดนึง
นะ ขนาดคุณพิชิตลาออกแล้วนายกยังไม่รอด
แกลอยลำไปแล้วอ่ะใช่ไหม
เออ นายกยังไม่รอด
ท่านนายกเออแต่ถ้าคุณพิชิตไปทำอะไรไว้สิใช่ไหมเป็นปัญหามันพิสูจน์ได้ชัดเจนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
เออ ครับ
การไม่ตีความเกินเหตุนะครับการไม่เขียนเขาเรียกว่า
อืม
รัฐธรรมนูญด้วยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
นะครับด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ ทุกคนน่าจะอยู่บนหลักการและเหตุผลที่มันประเมินได้พิเศษ
อืม ครับ
ปัญหาของกฎหมายบ้านเราเนี่ยคือพูดตรงนะในต่างประเทศเขาจะบอกว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกันคุณพอเดาได้ว่ามันจะออกมายังไง
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันเดาไม่ได้เลย
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยความเข้าใจของคนทั่วไปเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ผลมันอาจจะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้เช่นในรอบนี้
อืม อืม
มีการตีความสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมสำหรับผมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายอะ
ครับ
เออมันเป็นประมวลที่แบบ ค่อนข้างกว้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าเราสร้างกฎหมายใหม่
อืม ครับ
ด้วยตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะอาจจะไม่ใช่ความผิดของศาลนะแต่ความหมายก็คือว่าไอ้อำนาจที่มันได้จากการสถาปนาสิ่งที่เราเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันดันไปเปิดช่องให้เขาสามารถทำสิ่งนี้ตามกระบวนการได้
ครับ อืม อืม ครับ
ตรงนี้ต้องมานั่งคุยกัน
อืม
นะแล้วผมคิดว่า ผู้ร้องเองเนี่ยก็จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ไม่ใช่ว่านึกจะร้องก็ร้องเพราะว่าเขาไม่มีต้นทุนอะไรในการร้องนะพิเศษ
เออ
แต่ผลกระทบที่มันเกิดเนี่ยมันผลมันเกิดผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ
ค่อนมากค่อนมาก
โดยไม่จำเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำแบบต่างประเทศเลยคุณอยากร้องใช่ไหมคุณก็วางเงินไว้เป็นโจทก์ฟ้องเองนะ
อืม อืม เออ เออ
แล้วถ้ามันถูกพิสูจน์ว่าไม่นี่คุณโดนนะ
เออ
ไม่โดนริบเงินก็มีหรือโดนฟ้องกลับก็มีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือมันจะต้องเปิดช่องทางตัวนี้ไว้ด้วย
อืม
ไม่ไม่อยากให้เป็นสังคมแบบเกสตาโปอ่ะที่พูดตรง
เออ
แบบที่เราเคยเห็นในยุโรปตะวันออกหรือว่าในเยอรมนีตะวันออกสมัยก่อนที่ทุกคนต่างเป็น
<chuckles> เออ
spy ดู
<chuckles>
ระแวงกันไปหมดแล้วมันทำให้สังคมมันอยู่ในความหวาดกลัวโดยตลอดเวลาผมไม่อยากให้สังคมไทยเป็นแบบนี้
เออ อืม
นะฮะก็ อยู่ที่การแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับว่าจะไปขีดขอบเขตนะครับการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไง
ครับ อืม
นะฮะมันมีหลักอยู่ข้อหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ตั้งแต่ผมเรียนหนังสือนะ
ครับ
อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้แต่ว่าตอนผมเรียนหนังสือท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้แหละ
เออ
<laughs> ซึ่งเป็นคนสอนเนี่ยเขาบอกว่ามันมันต้องได้ข้อยุติอะ
อืม
สิ่งที่ศาลตีความเนี่ยมันหมายถึงมันเกิดความขัดแย้งในความ ตีความกันในเรื่องกฎหมายและหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญคือ
ครับ
วินิจฉัยเพื่อให้
อืม
ยุติความขัดแย้งและนำไปสู่ข้อสรุป
อืม อืม
แต่บ้านเราเนี่ยมันไปต่อ หมายความว่ามันมันเกิดการตีความใหม่
อืม
อยู่ตลอดเวลาแล้วมันกลายเป็นว่าต้องกลับไปถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกอะ
ครับ
จำได้ไหมฮะคราวที่แล้วอยากแก้รัฐธรรมนูญก็ไปถามมีปัญหาที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม ครับ
พอรอบนี้จะแก้อีกไม่แน่ใจต้องทำประชามติกี่รอบ
อืม
ใช่ไหมคือมันไม่ชัดอะอะไรมันก็ไม่ชัดอะก็ก็ต้องกลับไปถามอีกก็แปลว่าปัญหามันไม่จบไง
อืม อืม
แทนที่คุณมีหน้าที่ในการตีความให้ทุกอย่างมัน
เออ
จบสิ้น
ครับ
สะเด็ดน้ำเป็นมีหลักการอธิบายได้ชัดเจน
อืม อืม
และทุกคนสามารถใช้เป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหมครับในการเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยบ้านเราไม่เป็นแบบนี้
อืม
ใช่ไหมในยุโรปเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจริงๆก็มีบทบาทน้อยมากส่วนใหญ่ที่มีก็จะมีกับประเทศที่เคยเป็นอดีต สหภาพโซเวียต
ครับ
นะหรือพวกกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกซึ่งเพิ่งเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการ
อืม อืม
คอมมิวนิสต์มาสู่ความเป็นประชาธิปไตยเขาต้องมีศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะตีความผ่านตามหลักการใหม่
ครับ อืม
ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอำนาจเขาก็จะเยอะแต่ว่าในยุโรปตะวันตกที่มีความเป็นประชาธิปไตยเยอะหน่อยเนี่ย
ครับ อืม
ศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ทางด้านเทคนิคเลยเป็นหลัก
อืม
นะฮะคืออธิบายกฎหมายในด้านเทคนิค
ครับ
นะฮะและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นข้อแนะนำเพื่อนำไปสู่การแก้กฎหมายนะแต่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินว่าใครถูกใครผิดซะด้วยซ้ำก็อยากให้บ้านเราเถียงกันเรื่องนี้
อืม ครับ อืม
นะครับให้ให้เรื่องการร้องเรื่องอำนาจในการวินิจฉัย
ครับ
ขอบเขตต่างๆนะครับรวมไปถึง มันจะต้องเป็นการวินิจฉัยซึ่งนำไปสู่ข้อยุติ
อืม
ความขัดแย้งในสังคมไม่ใช่ไปเพิ่ม
ครับ อืม
ความขัดแย้งในสังคมอันนี้ด้วยความเคารพนะ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว สามถึงห้า กันยายนนี้อาจารย์จะมีการ
ครับผม
ถกงบปีหกแปดน่าสนใจ
อ่านะ นะก็เพราะงบนี่แหละผมเลยคิดว่าชื่อครม.เลยอาจจะต้องรอไปถึงสิ้นสัปดาห์นี้
อืม อืม
เพราะว่าคงไม่ออกมาระหว่างที่มีการถกงบกันอยู่หรอก
ครับ
ก็ผมมีความคิดว่าเป็นไปได้สูงมากว่า
อืม
อาจจะมีการนำขึ้นทูลเกล้าสักวันศุกร์ก็คือหลังจากมีการประชุมแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะโปรดเกล้าเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์หน้าก็อาจจะ
อืม
ทำงานได้เลยประชุมครม.กันได้เลย
ครับคือผมผมก็กำลังสงสัยเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าวันประชุมและวันโหวต งบ คนที่ไม่ได้อยู่ในซีก <coughs> รัฐบาลของพรรคนั้นๆอ่ะ
ครับผม
เขาจะมีปฏิกิริยายังไงอันนี้น่าสนใจนะ
เออเนาะ นะ
เออนะอาจารย์นะ
นะจะออกมาเป็นยังไง
มติพรรคอ่ะเออถ้าเป็นมติพรรคแต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยน่ะเออ
นะเออ จะจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
อยากให้ถึงนั้นอยากรอดูเหมือนกัน
อยากรอดูใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ อ่า
แม่แต่ทุกคนมั่นใจ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะคุณคุณสรวงศ์เองก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าได้เสียงปชปมาแล้ว
เออเนี่ยแหละ
อ่าถ้าพลังประชารัฐหายก็ยังมีปชปมา
อืม
ช่วยอยู่
ครับ
นะฮะแต่เขาบอกยี่สิบห้าเสียงจะได้ครบยี่สิบห้าเสียงเหรอ
อืม
นะ พ่อเลี้ยงเอ่อ คุณชวนอาจจะไม่ยอมมั้งงดออกเสียงเปล่า
เออ เนี่ยก็เหมือนพลังประชารัฐอ่ะ ผมอยากเห็นลุงป้อมไปโหวตเหมือนกันนะ
ฮะ นะไม่ไปสิกลัวจะไม่ไป
เดี๋ยวไม่แน่อาจารย์เราแน่
ใช่ไหม
อ่ะมาดูเรื่องของการ
ผมผมกลัวเลยนะกลัวนักข่าวแถวนั้นเลยนะ
<laughs> ดูเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมนิดหนึ่งหลังจากที่โอ้โหท่วมระเนระนาด
ครับผม
ตั้งแต่เหนือลงมาจนถึงสุโขทัยดูเหมือนว่าเรื่องของแก่งเสือเต้น
อา มันกลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วแล้วก็มีทั้งฝั่งที่ค้านแล้วก็เห็นด้วย
นะฮะ
ล่าสุดคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะต้องหยิบเรื่องของ
อืม
การบริหารจัดการน้ำก่อนหน้านี้ในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่เคยทำไว้เนี่ยแหละ
ครับผมมานั่งเปิดดูกันใหม่นะครับ
กลับมาปัดฝุ่นดูซิ ว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โฮ อันนี้ก็เป็นมหากาพย์นะพี่ ว่าแก่งเสือเต้นนี่คุยกันมานี่ผมว่าจะ สามสิบ ปีแล้วมั้ง
ครับ
นะฮะ แต่ทีนี้ทุกฝ่ายก็มีเหตุผลที่น่าสนใจนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในทาง ฝั่งของประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกว่า อ่า แก่ง เอ่อ คือผลกระทบของมันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือมันไปกระทบชุมชนนับพันครอบครัวรวมไปถึงมันไปทำลายป่าสักทองเป็นหมื่นไร่ นะฮะ ชาวบ้านเองก็จะรู้สึกว่าเขา
คือ
ไม่อยากที่จะให้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศ
อืม ครับ
และเขาบอกว่ามันมีรูปแบบของการบริหารจัดการน้ำภายใต้เสเอียบโมเดล
อืม อืม
ใช้เป็นแนวทางป้องกันน้ำ ไม่ให้หลากด้านล่างเอ่อซึ่งก็ทำได้นะครับ
ครับ คืออธิบายคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อน คือพื้นที่การจัดการน้ำก่อนหน้านี้ที่ทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเคยไปวางแผนร่วมกับแพร่ อบจ.แพร่เนี่ยถือว่าเป็น องค์กรที่มีการจัดการน้ำด้วยตัวเอง คือน้ำท่วมที่แพร่เนี่ย ลำน้ำยมสองฝั่งเนี่ยมันจะมีอ่างเล็กอ่างน้อย
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกพะเยาตกในพื้นที่
อะฮะ
แล้วน้ำ
มันก็กลับไปอยู่ในตรงนั้นอา
เต็ม มันเต็มอ่างเล็กอ่างน้อยมันถึงได้ล้นลงลำน้ำ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่ง ถามว่าถ้าไม่สร้างเขื่อนเราจะมีการจัดการยังไงก็การจัดการแบบนี้แต่การจัดการแบบนี้
อะฮะ
มัน
ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
เพราะฝนมันตกในพื้นที่
ถ้าถ้าแล้วถ้ามันตกเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ส่วนเรื่องของถ้ามีเขื่อนอันนี้เคยคุยขออ้างอิงอาจารย์น้อย
อา ครับ
ศาสตราจารย์ดรศรีตางพิไลล่าจากมหาวิทยาลัยเกษตรอาจารย์น้อยเคยลงไปดูเรื่องของเขื่อนแก่งเสือเต้นอาจารย์น้อยบอกว่าจริงๆเนี่ยกระบวนการจัดการเนี่ยเรามีระบบชลประทานอยากให้ใช้ตรงนี้ให้เต็มที่ก่อน
อะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์น้อยวาดหวังไว้แต่ถ้าจำเป็นต้องมีการสร้างเขื่อนขอให้กลับไปศึกษาใหม่เพราะไอ้ที่ศึกษามามันสามสิบกว่าปีแล้วสภาพมันเปลี่ยนไป
อะฮะ มันเก่าแล้วมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอา
เออ
สภาพเมือง สภาพพื้นที่ต่าง
อืม
ๆ มันอาจจะเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ครับ คือจริงๆผมว่า ถ้าเรามองประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้น ทุกคนมีทางออก ทุกคนยอมแต่จะทำยังไงให้คนที่ได้รับผลกระทบเขาได้รับการชดเชยหรือช่วยเหลือตามสิ่งที่เขาต้องเป็น
ครับผม อา ตามสิทธิ์ที่เขาควรจะต้องการนะครับ
อ่า เพราะแน่นอนว่าการจะสร้างเขื่อนพื้นที่ที่จะสร้างเขื่อนน่ะมันจะมีชุมชนที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
ชุมชนนั้นน่ะคุณจะจัดการเขายังไง
ครับ
เออจะไปสร้างเมืองใหม่ไหมให้เขาไหม
อา
หรือจะย้ายไปด้านบนด้านบนเนี่ยพอถ้าย้ายไปอยู่ด้านบนหนักเนี่ยอันนี้คนก็เข้าออกยากเขาก็ต้องเห็นใจเขานะ
นะ อา มีปัญหานะ
ส่วนป่าสักทองเนี่ยอันนี้เราเข้าใจว่าแพร่เป็นพื้นที่ ปลูกต้นสัก แต่ถามว่าต้นสักเนี่ยตอนนี้ทุกบ้านปลูกได้แล้วนี่
อา
ใช่ไหมทำไมเราไม่มาส่งเสริม
ก็ให้ปลูกเยอะขึ้นทดแทนตรงนี้ไป
ในปลูกในพื้นที่ของชาวบ้าน
เออ
แล้วก็ใช้เป็นทุนในการค้ำประกันได้อะ
อะฮะ เออ
เออ
ก็น่าสนใจ
มันก็มีวิธีคิด
มีทางออกหมดใช่ไหมครับ
เออ ครับ
เออ
นะ
ผมคิดว่า แต่ต้อง ผมคิดว่า แต่มันจะต้องบริหารจัดการแหละ
ครับ
ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ประชาชนที่เป็นกังวลเรื่องไม้สักทอง หรือว่าผลกระทบต่อวิถีชีวิตเขาเนี่ย
ครับ
เขาเองก็ต้องคิดในอีกด้านหนึ่ง ก็คือปล่อยมันให้มันเกิดขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ ก็หมายถึงความเสียหายที่
เออ
มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับลุ่มน้ำเนี่ยอย่างที่บอกลุ่มน้ำยมมีอยู่ลุ่มน้ำเดียวที่ไม่มีเขื่อน
เออ ครับผม
ไอ้คนท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบอกก็ไปตำหนิไอ้คนที่ค้านไม่ให้สร้างคุณลองมาอยู่ที่นี่
ครับ มาอยู่งี้สิ <chuckles> ครับผม
เขาได้รับผลกระทบตรง แต่คนที่อยู่ด้านบนบอกเฮ้ยมันต้องมีวิธีการจัดการ
อา
เอาเป็นว่าจริงๆผมว่าเอาคนที่ได้รับผลกระทบท้ายน้ำเนี่ยตั้งแต่ลำน้ำเจ้าพระยาขึ้นมาจัดเวทีคุยกันเลย
มาคุยกันเลย จัดเวทีคุยกัน
ยังไงก็มีทางออก
นะครับ แล้วผมเชื่อสมัยนี้เทคโนโลยีอะไรต่าง
อืม
ๆ เนี่ย มันก็คงมีทางออกให้แน่นอน
ครับ อืม
นะครับ ในเรื่องดังกล่าว
ครับก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของการปัดฝุ่นโครงการน้ำที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆคือประเทศไทยมัน
นะ โอ้โฮ อ๋อ โอ้โฮ
ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วนะไม่ได้มีการ
นะไม่ได้มีการทำตรงนี้เพิ่มตรงนี้เลย
ขยายระบบชลประทานเพิ่มแล้วทุกวันนี้ฝนมันไม่ได้ตกเหมือนเมื่อก่อนอาจารย์
นะครับ
ห้าสิบหกสิบ มิล
ครับ
ล่อไปสองร้อย สามร้อยบางที่ห้าร้อย
โอ้โฮ สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง
และระบบชลประทานที่เรามีอยู่มันไม่พอ
ใช่ครับ
ผมยังมีความคิดว่าถ้าเราจะขุดแม่น้ำสักเส้นหนึ่งเนี่ยคนอาจจะไม่เห็นด้วย
ครับผม
เริ่มจากนครสวรรค์คุณขีดไปเลยตรงไหนแล้งเนี่ยเอาแหล่งน้ำเนี่ยให้มันผ่าน
เอาน้ำเข้าไป อา
ตรงนั้นจะได้ทำการเกษตรได้ตรงไหนเนี่ยแล้งนั่นแหละมันผ่านไป
ใช่ครับ นะ
มันจะได้เพิ่มพื้นที่การเกษตรช่วยด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นรายได้สำหรับชาวบ้านนั่นแหละ
นะ
ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เออ น่าสนใจโอ้โฮ
อ่ะ ก็เป็น
แต่โครงการนี้นี่ถูกคัดค้านมาทุกรัฐบาลนะครับ โอ้โฮ ตั้งแต่ปี
<laughs>
สองสาม ให้ กฟผ.
ครับ
ศึกษานะครับ แล้วก็ปี สามสอง เขาให้ชลประทานศึกษาต่อ
อืม
ปี สามเก้า ชุมนุม
ครับ
คุณอภิสิทธิ์นะครับ กับคุณสนั่นขจรประสาทรองนายกก็ผลักดันโครงการ
อืม
แต่ก็ทนเสียงค้านไม่ได้
อืม ไม่สำ
จนมาถึงยุคของคุณยิ่งลักษณ์
อืม
นะครับ ก็มีโครงการเชื่อมแม่น้ำยมนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขื่อนแก่งเสือเต้นในพื้นที่
อืม
อุทยานแม่ยมก็โดนคัดค้านเหมือนกัน
อืม
นะฮะ ก็
ก็รอดู
สามสิบห้า ปี
เพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยโอ้โห
มันรุนแรงขึ้นครับมันรุนแรงขึ้น
มันรุนแรงขึ้นนะมันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
ครับผม
อะไรที่มันถอยคนละก้าวได้มันเกิดประโยชน์กับประเทศมันเกิดประโยชน์กับชาวบ้านมันเกิดประโยชน์กับคนที่ได้รับผลกระทบ
ครับผม ทุกฝ่าย จริงจริงครับ
ทำครับ นะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเศรษฐกิจครับ